กูมาเกาะช้างนะส่วนหนึ่งกูอยากมาเจอมึงมึงนะ
อืม
เออ
อีกส่วนหนึ่งกูอยากเจอมันเลยนะ
เอ
อืม
กูอยากได้เก็บความรู้อ่ะ
อเอ้ยจุดขายนะ
ไม่โคราชมีแต่กี่คน
กูว่าเข้ามาเสร็จสอง
อ่า
สามเว้ย
สามหรือสอง
ก็ไล่แต่หัวยันหางก่อนเลย
โอ้โห
เฮ้ย <coughs> ถ้ามึงไปแล้วมึงได้ทุกจังหวัดแล้วมึงจะทำไงวะ
ก็ก็ไม่ได้ยึดติดไง
มึงไป โวยมึงรู้จักเพื่อนกูว่า
เออ
ติด
เออ
เอาแค่ปัจจุบันเอาคนแรกคือคนอุตรดิตถ์
เฮ้ยอ๋อ
สาวช่วยอะไรวะ
น้ำมันหมดหน้าบ้านเขาเลย
เอ้ย
บุตรปีนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ย แถวนี้มีปั๊มน้ำไหมมีแล้วไปกี่โลอีกยี่สิบกิโลไอ้เหี้ยแล้วใครจะไปส่งกูไว้นะ
อืม
อืม
อี พี ที่แล้วพี่เบิร์ดพามารู้จักอาจารย์ขลุ่ยเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมครับ แต่เรื่องยังไม่จบครับ วันนี้มาติดตาม อี พี ถัดไปกันต่อเลยว่าจะสนุกสุดเหวี่ยงและรอบรู้สุดเท่สุดหล่อขนาดไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
งั้นผม ขอนอนหน้าบ้านสักคืนได้ไหม
เออ
เฮ้ย
เพราะมันเย็นแล้วมันจะเข็นไปยังไงอ่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
เขาบอกนอนได้นอนได้
เฮ้ยเชี่ย
เช้ามา ไปไปเติมน้ำมันไปจะพี่ไปส่ง
เฮ้ย
เออ
ไปส่งก็ขึ้นรถกระบะเขาเลยถือกิโลห้าลิตรไปสองอันเลย พากลับมา
เออ
เป็นไง
กูก็ขี่ไปที่อื่นต่อไปนี่ก่อนไป ไปบ่อเหล็กน้ำพี
อ๋อไปหาของดีก่อน
ไม่ใช่ละของ
อ๋อ
เสื้อผ้าอยู่ที่บ้านเขา
อ่ะแต่แต่แต่ต้องไปเอาของดีก่อน
ได้ไปบ่อเนี่ยบ่อน้ำพีเนี่ย
อืม
เขาบอกให้ตกตกตกแร่หรือก็ตกยังไงว่ามีเบ็ด บอกมันช้าอย่างเงี้ยไม่ทันใจกู
เอา
ถึงว่าจุดธูปก่อนเลยสามดอกยกมือไหว้ถอดรองเท้าวิ่งลงบ่อเอาไปมือไปจ้วงเลย
อืม เออ
เฮ้ย
บ่อมันติดกัน
สามดอกนี่อะไรนะวะหมายถึงอะไรนะสามดอกเนี่ย
อืม
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อื
อืม
ม
กูจะกลับบ้าน
เฮ้ย
ก่อนกลับเดี๋ยวก็ต้องนอนบ้านนี่ก็ต้องเสร็จ
เออ
เฮ้ยโว้ยนี่กินบนเรือนขี้ใส่หลังคาเขาเลยเนาะ
เดินว่าปุ๊บ
เออ
เขาช่วยมึงได้แท้ไอ้เหี้ยไม่จิต
เขากินข้าวไม่ได้กินข้าววันเขานะกูซื้อข้างนอกกินนะ
เอ้า
เออ
อืม ปุ๊บนั่นปุ๊บนอนปุ๊บปั๊บเอามา น้องๆจะกลับแล้วเหรอครับอืมนอนต่ออีกคืนเนี่ย
เออ
นั่นเสร็จกูเลยทีนี้
เฮ้ย
เออ
ไอ้สัตว์
กะว่าจะอยู่สักสองวัน
เขาอยู่บ้านคนเดียวเลยเหรอ
เอาไปเลย
รอไปอยู่เป็นเดือนครับ
เขาอยู่บ้านคนเดียว
เออโอ้ย
เขาเป็นเขาเป็นพระโสดแต่เขาอายุเยอะแล้ว
อ๋อ
อ๋อนี่มึงก็เล่นรุ่นใหญ่
แก
เออ
เลยเนาะ
เออ
แม่งแน่
แล้วตอนมาทำไมเขาไม่เสียใจเออ
ไม่ไม่ไม่คุยคุยต้องใจอะไรชื่อเขาชื่ออะไรวะเขาชื่ออะไรถาม
เขาบอกเองไง ไม่ไม่ยึด
เฮ้ย
ชื่ออะไรเขาชื่ออะไรชื่ออะไร
ติดนะ เขาชื่อน้องแนน
อ๋อน้องแนนเมื่อกี้เนี่ย
เขาชื่อแนน
อ๋อเออ
แต่กูก็เรียกเขาน้อง
อืมอืม
เขารู้ทีหลังโอ้โหแก่กูตั้งห้าปี
เหี้ย
อ๋อ
เราก็ไล่เลยกูไม่กลับบ้านแล้ว
เออ
ไปไหนต่อ
อืม
ตั้งแต่
อุตรดิตถ์เสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไล่ขึ้นเหมือนไปตากต่อวกไปนู่นไปถึงลำปางลำปางกลับมาสุโขทัยมาได้คนที่สุโขทัย
เอา อ๋อ
อ๋อข้ามลำปางไป
ข้ามลำปางไป ไปที่ไหนแจ๋วอ่ะ
เฮ้ย
มันก็ทุกที่แหละ
ไหมค่ะ
เฮ้ยโอ้ยคุยมึงนี่แม่งแน่นอนว่ะ คุยนี่กูนั่งคุยกับมึงนี่กูใจฟูเลยนะกูรู้สึก
เออ
ใช่
มึงต้องคิดแล้วมันเก็บทุกเม็ดเลยนะ
ไม่ แม่อยู่กรุงเทพอ่ะ
อ่า
อ่า
เช้ามาไอ้เหี้ยกูจะแต่รถติด
อ๋อ
อ๋อ
รู้เรื่องแบบใส่ใจผู้หญิงอ่ะ
หนึ่ง
ใส่ใจใส่ใจใส่ใจ
โอ้
มลพิษมันภาวะมานี่มันสบายไง
อืม
เออ
มันมานั่งตื่นเช้ามาไอ้เหี้ยเข้าออฟฟิศต้อง
แต่กูว่ามึงคืนนี้มึงได้บีแล้วกูดูทรงแล้วบีเคิร์มมึงดูดิมึงรอมึงเยิ้มตาเยิ้มเลย
บอกให้ไม่ไม่ ไม่หนึ่งไอ้บีบอกกูว่าไม่ใช่สเปคมัน
แต่ถ้าจะเอาเพื่อนกูดูแลเพื่อนกูดีๆนะ
เออ ไม่แล้วสองมันอ่ะก็ไม่ใช่สเปคกู
อ๋อ
เฮ้ยอ๋อโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยรอเมื่อกี้
โอเค
บีมันบอกว่ามันจะไม่เอาคนไทย
อ๋อ
อืม
มึงอะไรแกล้งพูดไม่ชัดเนี่ย
ไม่แล้วสามอ่ะกูก็ไม่นิยมเอาเพื่อนมาทำเมีย
อ๋อ
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ถูกเคสถูกเคส
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ แล้วกูดูหน่อยมึงห้อยอะไรกูถามหน่อย
แล้วมันไรทุ่งอ่ะ
เออเออ
กูดูก่อนมึงห้อยอะไร
พ่อนัท
นัด
ลูกอมหลวงพ่อนัท คุดหลวงพ่อนัทนางกวักหลวงพ่อนัท
อ๋อ เฮ้ย
อันนี้ก็ดูพ่อกู
มึงแขวนนางกวักมึงเนี่ยแขวนคุณแผนนะไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
กลัวมันอัดกันไม่ทำงานเลยนะ
ไม่ต้องแล้วก็เหมือนที่ภูเก็ตอะที่ไปเที่ยวอะ
เฮ้ยเฮีย
จริงนะ ภูเก็ตอะไปเที่ยวอะคือไปถักสร้อยคอมือแหละคือ
ผ้าจริงเว้ย
อืม
น้องสาวแม่
บ้า
เขามีแฟนอยู่ที่ภูเก็ตก็บอกเอ้าทำแบบนี้เป็นเนี่ยไป
มาแล้วเนาะไม่มาจริงเลยใช่ มานั่งเลย
ไปไปมีแล้วเอามีฝีมือถักนี้ไม่ใช่เหรอไปถักเลย
เออ
ไปถักหน้าบาร์ ลงจากแท็กซี่ได้ถึงรอโต๊ะเนี่ยอย่างเงี้ยโต๊ะพับอะ
เออ
ตะกร้าใบหนึ่งเชือก
ขโมยเขาไปขาย
เออ
อะแล้วก็เชือกเทียน
อืม
มีเต็มกระเป๋าเลยสิบวัสี
อืม
ถักเลยฝรั่งเห็นก็ซื้อ
เฮ
เออ
มันก็ให้คนละสองร้อยสองร้อย
ีย เฮ้ยมึงนี่แม่งรอบด้านจริงว่ะ
เออ อืม
โอ้ย
พอปุ๊บ
เหี้ยแม่งสุดตูด
แล้วก็ไปเจอ
กูไม่เสียใจ
เจอผู้หญิงอ่ะ
ที่
เขาเป็นคนสุราษฎร์แล้วเขามาได้แฟนคนภูเก็ต
อ๋อ
อืม
แต่แฟนเขาตายแล้วเขามาซื้อบอกน้องน่ะขายเส้นเท่าไหร่บอกขายเส้นละร้อย แล้วพี่เหมาหมดเนี่ยห้าเส้นอ่ะให้ให้มาพันห้า
เออ เออว่ะเออ
Wow.
เขาถามว่าพักที่ไหน
มาอุดหนุนเราแปลกๆกันนะเอาใจเราอะนะ
ก็เลยบอกว่าอยู่แถวตรงเนี่ย วัดฉลองเนี่ยครับพ่อแชมเนี่ยอ๋อทางผ่านบ้านพี่เลยไป บอกก็ไม่อยากไปนอนบ้านอ่ะอยากมานอนบ้านพี่ได้ไหม
เออ
เฮ้ย
เออ
แล้วทำไมมึงไม่เอาเขาเป็นตัวเป็นตนไปเลยวะ
ก็มันใส่ตาม
ไม่ ไม่ ไอ้ที่เขายอมมาคือบอกไม่ได้ยึดติดนะ
เออ
คือก็จบแล้วก็จบ
เออ
กูยึดก็ก็ไม่ยึดติดเหมือนกัน
เออ
อืม
เนี่ยล่ะ
มันเป็นใครวะไอ้เหี้ย
แล้ว detail มึงโอ้โห
เออ
ละเอียดยิบ
แล้วมึงอยู่ภูเก็ตนานเท่าไหร่ ขายสร้อยได้กี่เส้นวะ
ใจจริงๆอ่ะอยากไปอยู่แค่อาทิตย์เดียว
อืม
ไปมารอไปสามเดือนเลยกู
ใช่
เออ
ก็ไปอยู่บ้านบ้านเจเจนั่นก็อาทิตย์นึงแล้ว
เออ
เฮ้ย
แล้วจะไม่ได้คนอื่นอีกเหรอ
เพียบ
เออ
เฮ้ย
เด็ก
เป็นยังไงบ้างล่ะครับ เรื่องของอาจารย์ขลุ่ยยังไม่จบง่ายๆซะด้วยสิสำหรับคุณผู้ชมท่านใดอยากชมเรื่องราวของอาจารย์ขลุ่ยอีก โปรดติดตาม อี พี ถัดไป และให้กำลังใจพี่เบิร์ดในการทำคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องพี่เบิร์ดรับแขกกันด้วยนะครับ